เขาก็เลยบอกให้ผมเนี่ยติดต่อให้คุยกับคุณลุยส์อโมซาโร คนที่ว่าอ้างคนที่ว่าเซ็น ปริญญาให้คุณธรรมนัสนะครับ
I was just out of breath. I was like,
แต่ถ้าเกิดเขตที่ว่าคนไม่ค่อยมีตังค์เนี่ยมันก็จะอันตรายแบบนี้ครับเนี่ยขยะไปเยอะไปหมดเลยถ้าไปอยู่เขตที่ว่าดีๆเนี่ย มันก็จะสะอาดมันไม่เป็นอย่างเงี้ย นี่แหละครับ ตึกอาโมซาโรอะไรเนี่ยที่เขาอ้างนะ แล้วเมื่อกี้ที่ตอนที่ผมเข้าไปหลอกถามเขาก็บอกว่าเนี่ยผมไปหลอกถามเขาว่าเนี่ยผมมีญาติมาจากเมืองไทย ที่อยากจะมาทำงานที่นี่เพื่อว่าจะมาขอ เทียบปริญญาที่นี่นะครับเขาก็เลยบอกให้ผมเนี่ยติดต่อให้คุยกับคุณลุยส์อโมซาโร คนที่ว่าอ้างคนที่ว่าเซ็น ปริญญาให้คุณธรรมนัสนะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ย ที่อเมริกาเนี่ยมหาลัยใหญ่ๆอย่างมหาลัย UCLA ผมเนี่ยโอ้เขาจะมีแบบพนักงานเป็นแบบ พันๆคนเลยครับเป็นแบบเป็นพันๆคนเลย มันใหญ่กว่านี้มากเนี่ย เนี่ยแหละครับเนี่ยอันนี้คือว่าสถานที่ที่ว่า ที่บอกว่าเนี่ยมหาลัยแคลิฟอร์เนียแหละครับเนี่ย ระดับโลกเลยเนี่ย นี่นะครับผมจะพาเดินเข้าไปแต่จะพาเข้าไปเดินข้างหลัง นี่นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ California University ขอโทษนะครับมือสั่นเพราะไม่ได้เอาไอ้ gimbal มาใช้ให้มันแน่นเพราะว่าผมกำลังจะทำให้แบบมันดูเนียนๆเหมือนกับคนที่ว่าไม่ได้มาทำเป็นสายลับแต่เมื่อกี้ผมก็เข้าไปในออฟฟิศหลอกถามเสร็จแล้วเนี่ย ครับ โอ้โหดูรถพนักงานนะครับเนี่ย แสดงว่าเขา โอ้โห เดี๋ยวจะไปเข้าทางม้าลายกันว่าเป็นยังไง ข้างในเป็นสถานที่ทำฟันนะฮะ อย่างที่เห็น แต่ก็แบบเป็นสถานที่ทำฟันครับพวกคนรายได้น้อยครับอันตรายมากเลยเมื่อกี้เข้าไปเนี่ยโอ้โหโทรมมาก ปกติเราจะไม่เห็นในคลินิกทำฟันแบบสกปรกอย่างนี้นะผมอยู่ในอเมริกา นี่แบบสถานที่ผมทำงานอยู่นี่มันแบบ มันคนละฟ้ากับเหวเลย ที่ทำงานผมเราแบบ มันไม่สกปรกแบบเนี้ย เนี่ยดูดิครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังของมหาลัยนี้นะฮะ ที่จอดรถ ดูสิครับว่าที่จอดรถของเขาเนี่ยจอดได้กี่คน ครับ นี่คือข้างหลังของมหาลัยแคลิฟอร์เนียนะฮะเนี่ย ครับแบบเนี้ยฮะเนี่ย ยาวจบมากครับ ไม่มีนักเรียนเลยครับ เข้าไปแล้วก็ไม่เจออะไร จะกลับเข้าไปนั่งในรถของผมแล้ว จะได้ตอบคำถาม ให้ทุกคนฟัง ขอตัวเข้ามานั่งในรถของผมได้ โอเคครับตอนนี้จะจอกไหมครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกสาขาหนึ่งตรงนั้นจะอยู่แถวไทยทาวน์นะฮะเนี่ย ใครมีคำถามอะไรไหมครับตอนนี้ผมเนี่ยสดละตอนนี้นั่งอยู่ข้างในแล้ว สมัยนี้โลกมันเล็กนะครับ ใครๆก็เห็นกันหมดเนี่ยผมอยู่ข้างหลังเนี่ยมหาลัย California University ครับถนนข้ามถนนลงข้ามทางม้าลายครับเนี่ย ท้องฟ้าสดใสมากครับที่นี่ สำหรับคนที่เข้ามาดูสายนี่เดี๋ยวผมจะ ขับไปอีกที่นึงนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะขับไป อีกสาขาเนี่ยนะครับในไทยทาวน์ผมว่า ขอเวลาผมอีกสัก15 นาทีเดี๋ยวจะไลฟ์ต่ออีกทีนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะไลฟ์ให้อีกที่หนึ่งอันนี้คือเป็นโรงเรียนอนุบาลของหนูนะครับ แต่อย่างที่ดูนะครับบ้านแถวนี้โอ้โหราคาถูกมากเลยเนี่ย ผมทำกับบริษัท corporate อเมริกาใหญ่ๆมากสถานที่ทำงานผมแบบไม่ เป็นแบบนี้นะ ครับเกิดมาอเมริกาได้เดี๋ยวจะมาที่นี่ครับเนี่ยโอ้โหเนี่ย dentist ตาสว่างหรือยังครับแต่เดี๋ยวผมจะขับไป เดี๋ยวต้อง จะขับรถไปช้าๆหน่อยแต่คือว่าเดี๋ยวมันจะผิดกฎหมายเดี๋ยวผมจะขับไปเลื่อนที่จอดรถอีกนิดหนึ่งให้อยู่ข้างหน้า California University จะได้คุยกับทุกคนได้ อ่ะเดี๋ยวเผื่อคนมาใหม่ๆเห็นไม่ชัดอ่ะ ให้มันชัดๆเลยนะอ่ะเนี่ยครับ เนี่ยครับ California University นะฮะนะฮะ เห็นชัดหรือยังฮะเนี่ยชัดหรือยัง ผมไม่ได้ขับรถ Civic ครับ ผมขับไอ้ Honda Odyssey รถ minivan รถรุ่นใหม่ครับ <laughs> ใครอยากได้ Odyssey เดี๋ยวผมติดต่อให้กับคน ไทย dealer นะครับ ที่รู้จักที่ Gowdy Honda เดี๋ยวติดต่อให้ minivan ดีครับ ที่อเมริการาคาไม่แพงเหมือนที่เมืองไทย แต่เป็นที่เมืองไทยนี่ก็แบบคันละหลายล้าน แต่ที่นี่ก็ราคาโอเค เนี่ยนะครับเหมือนใช่ครับเหมือนแหล่งเหมือนกับ Grand Theft Auto เลยนะ ว่างๆใครคนไทยที่มาเที่ยวที่อเมริกานี่ หรือว่าคนไทยที่ เชิญมาถ่ายรูปหน้ามหาลัยนี้นะครับ มหาลัยนี้ดังมากเลย เดี๋ยวขอเวลา เดี๋ยวผมต้องขอจบไลฟ์แล้วนะครับ จากตรงนี้ แล้ว อีกประมาณ10-15 นาที ผมจะไปสาขา สถานที่เลี้ยงเด็กนะครับ ตรงแถวแถวไทยทาวน์ เดี๋ยวผมขอขับไปตรงนั้นอีกแป๊บหนึ่ง แล้วก็สำหรับที่ใครเข้ามาสายก็เชิญเข้าไปดูในที่ผมไลฟ์สดเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้ Facebook เนี่ยเขาจะ record เอาไว้ที่ผมเข้าไปดู ผมแสดงให้เนี่ยผมหลอกถามเขาไปเนี่ย ผมหลอกถามเขาไปว่า ขอหลอกเข้าไปใช้ห้องน้ำผมว่าถ้าคนที่เข้ามาเห็นแล้วเขาก็จะเห็นแล้วว่ามันข้างในมันโสโครกขนาดไหนนะครับเนี่ย มันทำเอาไว้เพื่อหลอกคนจริงๆ โอเคครับอย่างที่ผมบอก ใครอยากเห็น UCLA มั่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยว่า UCLA นะมันต่างกับฟ้ากับเหวขนาดไหน เดี๋ยวผมว่าวันนี้ผมอาจจะไม่มีเวลาขับไปที่เออร์ไวน์ แต่ผมจะโชว์ให้ดูว่ามหาลัย UCLA เนี่ยมหาลัยจริงๆอ่ะมันหน้าตาไงผมอาจจะพาทุกคนไปทัวร์ UCLA เนาะดีกว่าไหม อย่ามาดูเลยที่มันเดี๋ยวต้องพาต้องผมอยากจะให้ดูความแตกต่างระหว่าง นรกกับสวรรค์นะครับ ว่ามหาลัยห้องแถวกับมหาลัยจริงๆอ่ะ มันหน้าตากันยังไงครับ ครับมหาลัยมหาหลอกครับ โอเคนะครับ ผมจะขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อน แล้วก็ จะพาไปดู สาขามหาลัยของหนูนะมหาลัย อีกที่หนึ่งนะครับอีกสาขาหนึ่งของมหาลัย California University ที่อยู่ตรง ที่เป็นสถานที่เลี้ยงเด็ก ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ